สวัสดีครับน้าเข็มทอง
อ้าวสวัสดีชายแดนไม่ไปทำงานเหรอ
อ๋อเนี่ยครับกำลังจะไปทำงานครับ
อ๋อเหรอ
เออ น้าเข็มครับคุณป่านไปทำงานแล้วเหรอครับ
หืม ไปแล้วพอดีเพื่อนที่ออฟฟิศเขาอะขับรถมาเป็นทางผ่านก็เลยรับไปทำงานด้วยประหยัดคุ้ม
เพื่อน ใช่เพื่อนคนที่แต่งตัวเป็นคาวบอยหรือเปล่าครับคุณน้า
ใช่ใช่คนนั้นแหละคาวบอยคนนั้นนะชอบมากๆเลยหล่อมากหน้าตาน่าเอ็นดูท่าทางจะรวยด้วยนะอยากได้อยากได้อยากได้เป็นลูกเขย
ไอ้คาวบอยอีกแล้วเหรออย่างนี้ต้องเคลียร์
เคลียร์อะไร ถามหายายป่านทำไมฮะ
อ๋อคือเปล่าครับคุณน้าแค่ผมก็ถามหาตามภาษาคนรู้จักกันนะครับ
เหรอ
พอดีผมผ่านมาแถวนี้ครับ
อ๋อเหรอผ่านเหรอ ผ่านมาไกลเนาะ
<laughs> ครับงั้นเดี๋ยวผมไปทำงานก่อนดีกว่านะครับ
จ้า
ครับผม
โชคดีจ้า
ครับ
เออชายแดน คาวบอยคนนั้นน่ะหล่อจริงๆนะ อยากได้เป็นลูกเขย